ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็พามา เที่ยวทะเลอีกแล้วครับ งานหนึ่งแล้วนะครับเนาะ อันนี้พิกัดก็เป็นอ่า พัทยาเหนือนะครับเนาะพัทยาเหนือ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมดุสิตครับ อ่า มาชมหาดแถวๆอ่าโรงแรมดุสิตเนาะครับเนาะ ดุสิตธานีนะครับเด้อนี่ครับ จะเป็นข้างหลังโรงแรมเนาะครับเนาะ เป็นชายหาดเดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะพาเดิน ไปชมชายหาดเพิ่นว่า ชายหาดงามปานใดเนาะครับเนาะ อันนี้เป็น ชายหาดพัทยาเหนือ พัทยาเหนือนาเกลือ ไต่ไต่นาเกลือนี่นะครับ <laughs> เป็นโรงแรมดุสิตนะครับดุสิตธานีครับ วิวเพิ่นก็โอ้ยงามหลายครับลงมานี่ครับ ครับหนุ่มเมืองชลจะพามาชม บรรยากาศสวยๆครับ ครับสวยบ่ครับทะเลงามหลายครับมื้อนี้น้ำลดครับน้ำลดเนาะ มื้อนี้น้ำลด ครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งรอบๆเนาะครับเนาะชมรอบๆครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ นักท่องเที่ยวก็มาแน่แต่มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะครับเนาะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับวันหยุดวันหนึ่ง ครับเห็นบ่ครับ โอ้ยกว้างมากเลยช่วงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร่มไว้ให้นักท่องเที่ยว นั่งพักผ่อนเนาะเซาครับ มาเที่ยวพัทยา ก็มาเที่ยวครับมี อ่า เก้าอี้มี มาให้นั่งให้นอนครับสำหรับไว้นั่งไว้นอนเนาะครับเนาะ เบิ่งที่ครับ ก็ปล่อยพาครอบครัวมา ปล่อยลูกๆลงไปเล่นน้ำ <laughs> พ่อแม่ก็นอนเล่นท่า โอ้งามหลายครับมื้อนี้ อากาศแจ่มใสมากเลยมื้อนี้ปลอดโปร่ง ฟ้าฝนบ่มีมื้อนี้สบาย โล่งๆเลยครับโล่งๆเลยเห็นบ่ <laughs> โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ ชวนพามาเก็บภาพบรรยากาศช่วง โรงแรมดุสิตเนาะครับเนาะ ครับโรงแรมดุสิต เป็นพัทยาเหนือครับเนาะ มันก็มองได้กว้างครับมาบางนี้มันสิ สำหรับพวกนักถ่ายรูป ครับ ทางใดก็มาถ่ายวิว ถ่ายมุมนี่จะได้เมืองเต็มๆเลยครับ ได้เมืองพัทยาเต็มๆเลยนะครับเด้อ มาช่วงนี้ครับ ก็จะได้ เมืองอย่างเต็มๆเพราะว่ามันหาดมันกว้างครับตัวนี้ครับ หาดมันจะกว้าง หาดแถวๆนี้กว้างครับก็สิเป็น เมืองที่ครับ มันกว้างปานใด มันกว้างแล้วมื้อนี้ <laughs> น้องชวนมาสถานที่แบบกว้างเลยมื้อนี้มุมสวยๆภาพสวยๆนี่เก็บไหลอย่างสวยงามเลยมื้อนี้ พิจารณามันยังอยู่เดือกอยู่เนาะครับเนาะ น้ำยังขึ้นมาบ่ทันถึงอยู่น้ำลงครับน้ำลง มาช่วงนี้เป็นน้ำลงเนาะ โอ้งามหลายครับเดี๋ยวหนุ่มชวนจะพาไปเบิ่งมุมนั่นครับ เดินหอดบ่เนาะ เดินไหวบ่ เดี๋ยวหนุ่มชวนพาเดินก่อน เดินไปชมมุม ฝั่งนั้นจะมองไปเห็นไกลครับตัวนั้น เห็นไปทั้ง ฝั่งอ่าวโรมเนาะครับเนาะทั้ง แหลมสว่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ว่ามันเป็นบรรยากาศแบบไหน เดี๋ยวพาเดินก่อนครับ ออกกำลังกายนำเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นยังเป็นบรรยากาศช่วง เช้าๆอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆอยู่ยังบ่ทันสายเนาะครับสิบกว่าโมงสิบโมง สิบโมงกว่าครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเป็นบางส่วนเนาะครับเนาะยังบ่ทันหลาย ครับ ก็มีแน่นิดหน่อย บ่หลายครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ มา มีทั้งสวยทั้งงาม <laughs> ไป เดินต่อครับ เดินต่อครับ อากาศดีครับอากาศดีมื้อนี้ จังว่า มันโล่งครับ นี่ครับมาเบิ่งมุมนี่ครับ เห็นบ่ครับ จะเห็น บรรยากาศสวยๆมีคอนโด ครับ ถ่ายมุมนี่ ในภาพอย่างสวยเลยครับโอ้ยเมื่อย <laughs> มุมส่วนเมื่อย <laughs> ผมบ่เคยเดินไกลเนาะครับเนาะ ผมบ่ค่อยได้ได้เดินปานใด เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับ ตัวนี้ก็สิเป็นผนังกั้นน้ำนะครับเด้อ เพิ่นเฮ็ดเป็นผนังกั้นน้ำไว้ เอาไว้กันคลื่น คลื่นเข้ามาซัดฝั่งเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดผนังใหญ่ๆยาวๆไว้แนว รอบไปครับ โอ้ย โหแต่ครับ <laughs> เมื่อยมากเลย <laughs> โอ้ย โอ้ยผนังบักใหญ่เลยครับ โอ้ย โอ้ยมุมงามหลายครับ กำลัง ถ่ายรูปกันอยู่ก็มีครับ <laughs> โอ้ย เมื่อยเมื่อย เดินมา เคยออกกำลังกายจักเทื่อเนาะครับเนาะ เดินมาก็เมื่อย เป็นมุมสวยๆคือกันครับมุมนี้ มุมนี้จะเห็นเมืองพัทยาเนาะครับเนาะ จะเห็นเมืองอย่างเต็มๆเลยครับ เห็นบ่ครับ เห็นมุมมุมที่สวยงามมากเลย สำหรับพวก มักถ่ายรูป มาเก็บภาพสวยๆแถวๆนี้ครับ งามเลยครับ เดี๋ยวลุงชนสิพาไป ไปเบิ่งฟังทางนี้ครับ เอามาเบิ่งฟังนี่ครับ นี่ครับไฟนี่ <laughs> มีประมงมาหาปลา ใส่หมองมากลางหมอง โอ้ ภาพมุมนี่สวยมาก หนุ่มชนบ่ค่อยได้มาช่วงนี้ครับ ครับ เลยมาเก็บภาพให้ พี่น้องชมเนาะครับเนาะ โอ้ ขอนั่งพักก่อนครับจะข่าวเมื่อย เมื่อยมากเลยครับพี่น้องเลย นั่งเอาก็แห้งก่อน นั่งเก็บภาพ <laughs> เป็นยังไงครับ มุมนี่สวยป่ะครับสวยเนาะครับเนาะ ผมว่าสวยมากเลยน้ำใสผมบาง แถวๆนี่น้ำใสครับพี่น้อง ก็จะเป็นมุมสวยๆครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวด้วยครับเด้อผู้ใดที่เขามาเที่ยวพัทยาก็ เขามามุมนี้ก็ได้ครับมาช่วงนี้ก็ได้ครับ ช่วงโรงแรมหาดโรงแรมดุสิตนี่นะครับดุสิตธานีนี่ครับ ฟังทางนั้นก็จะเป็นเมื่อทั้งซอยมะ มะ อิหยังก็เพิ่นเอิ้น <laughs> ซอยมะหุมาดหรืออิหยังก็ <laughs> โอ้ยบอกก็บ่ถูกเมื่อย <laughs> <laughs> ครับมีนักท่องเที่ยวลงมาเก็บภาพครับเห็นบ่ครับ เพิ่นกำลังลงมา เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ยหนุ่มชนก็บ่เห็นหง <laughs> บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะมันหย่อนเอ้ยแสง เบื้องหน้ากล้องเจ้าของก็บ่ครบ เพิ่นก็จะมีนักบิน <laughs> เพิ่นมาเล่นเบิ่งที่ครับ งามบ่ครับ โอ้ยครับเพิ่นเล่น อิหยังก็เพิ่นว่าหันล่มล่มนี่เพิ่นเอิ้นอิหยังดอก คำภาษาหนุ่มเมืองชลก็บ่จักเนาะครับเนาะโอ้ยมีลมเย็นๆมาครับบานนี่ ได้ยินแต่เสียงลมเด้อพี่น้องเอ้ยจักสิได้ยินเสียงหนุ่มเมืองชลบ่ได้ยิน โอ้ย งามหลายครับเพิ่นเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นอยู่เทิงฟ้าเพิ่น ครับโอ้ งามงามครับ วิวสวยมื้อนี้ บรรยากาศดีหลายครับมื้อนี้ บรรยากาศสุดยอดเลยครับมื้อนี้ เพราะว่า บ่มีพายุเนาะมื้อนี้เนาะพายุสงสัยจะออกแล้วครับ บ่มีพายุครับ ก็ได้เป็น ได้โอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องชมเนาะครับเนาะ สวยๆงามๆ ภาพสวยๆแดด แจ่มๆพอดีน้อยหนึ่งครับก็บ่ฮ้อนแห้งครับเนาะ ลมพัดเย็นๆทะเลเหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนเนาะครับเนาะพาครอบครัวมานั่งพักผ่อน ครับมาเก็บภาพสวยๆนำ มาถ่ายภาพงามๆพุ่นครับมีทั้งโขดหินมีทั้งไอ้นี่ให้เฮานั่งถ่ายภาพงามๆคือกันครับ มีมุมสวยๆครับฝั่งนั้นครับซอยมหุมาดเนาะครับเนาะ ซอยมะหุมาดหรือว่าอิหยังนี่ล่ะโอ้ย ผมก็ซอยมะอำมาตย์อิหยังนี่ล่ะ ผมก็ เอิ้นบ่ถูก <laughs> ศัพท์เพิ่น ผมก็ใส่ศัพท์บ่ถูกเอ้าจังก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อที่ อ่า อิหยังก็เพิ่นว่า ภาคบ่ <laughs> ภาคบ่ไพเราะเพราะพริ้งเนาะครับเนาะก็เว้าไปตามภาษา คนอีสานบ้านเฮาหั่นน่ะเว้าถูกแหน่บ่ถูกแหน่ อ่าบ้านนอกเข้ากรุง <laughs> สร้างหัวมันดอกครับพี่น้อง <laughs> ไปหนุ่มชนก็นั่งพักผ่อนแหน่น้อยหนึ่งแล้วก็พอมีแห้งแล้วเนาะครับเนาะ พอมีแห้งแล้วหนุ่มชนก็สิพา ย้อนกลับเมื่อเด้อครับเด้อบาดนี้เด้อย้อนเมื่อพุ่นน่ะ ย้อนเมื่อโอ้นงามๆพุ่นครับวิวสวยๆงามๆช่วงนี้ครับ ครับ เหมาะสำหรับมาเก็บภาพครับสวยงามๆครับ ครับ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นผนังกั้นน้ำเฮาก็มานั่งชิวๆถ่ายรูปอยู่นี่มันสิเป็นคือสันเขื่อนนั่นน่ะเขาเอิ้นเขื่อนนั่นน่ะ บอกง่ายๆก็คือเขื่อนนั่นน่ะ เขื่อนกั้นน้ำนั่นน่ะ บ่ให้มันมาซัดฝั่งช่วงนี้เนาะครับเนาะ ถ้าสันหาดมันก็สิบ่มี หาดมันก็สิบ่ยาว ถ้าคลื่นซัด <coughs> กำลังนักท่องเที่ยวกำลังทยอยมาครับมื้อนี้ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ครับ เนาะ หนุ่มเมืองชลก็ได้โอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องชม ช่วง โรงแรมดุสิตธานีนี่แหละครับนี่ครับเห็นว่าโรงแรม ครับเสิร์ชเขาว่าโรงแรมดุสิตธานีนี่อยู่ข้างโรงแรมนี่ล่ะโดดโอ้ยหาดนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับมื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็ พามา เก็บภาพบรรยากาศมาชมทะเลสวยๆไปฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเพราะผู้ที่บ่มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมเนาะครับผู้ที่บ่ท่านมีโอกาสได้มาเที่ยว ก็จะได้รู้ว่าหม่องไหนน่าเที่ยวบ่น่าเที่ยว ก็ จะได้รู้ ผู้ใดเขามาเยี่ยมชมในช่องหนุ่มเมืองชลนี่ก็จะเห็นนะครับ ก็จะเห็นภาพสวยๆเนาะ ก็จะได้ว่าเออหม่องอันนี้เป็นตานั่งเป็นตาเศร้าว่าซั่นนี่ ช่องหนุ่มเมืองชลเพิ่นถ่ายลงอยู่เด้ว่าซั่นก็ตามมาครับตามเข้ามาใน ช่องหนุ่มเมืองชลนี่ล่ะ จะได้เห็นภาพสวยๆงามๆเนาะครับเนาะ จะเห็นวิวสวยๆงามๆเนาะครับเนาะ ไป พี่น้อง ต่อไอ้หนุ่มเมืองชลก็ สิพากลับนะครับบาด สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณทุก ซับทุกไลค์นะครับขอบคุณ ทุกไลค์ด้วยครับเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อบ๊ายบายครับ เลิฟๆทุกท่านนะครับ